สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ กับเช่นเดิมเลยสำหรับรายการรถราคานะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น ep ที่ เจ็ด แล้วใช่ไหม แปดนะครับแปด แปดนะครับเป็น ep ที่ แปด แล้วนะครับ ก็โอ้ จะขึ้นเลขสองแล้วนะใกล้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรายการรถราคาของเรานะครับ ก็ สำหรับนะครับรายการรถราคาสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อาจจะยังไม่เคยดูรายการรถราคามาก่อนนะครับ รายการรถราคานะครับเป็นรายการที่เอารถมือสองนะสวยๆสภาพดีนะครับคัดเกรดคัดสภาพมาให้ลูกค้าดูนะครับ แต่เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะลูกค้าแล้วก็ยังไม่มีราคาด้วย คนที่ได้รถมือสองไปเนี่ยเป็นคนที่จองก่อนนะครับ ไม่ใช่คนที่รู้ราคารถก่อนนะเพราะฉะนั้นใครเห็นคันนี้ยังไม่มีราคาก็จริงแต่ว่าจองได้เลยสำหรับคันนี้ลูกค้าสีขาวสวยๆรถสวยมากตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านนะลูกค้ามาขายเองเลยนะครับ เจ้าของขายเองเลยนะตัวนี้นะครับรถบ้านแท้ๆมือเดียวประวัติครบ สำหรับเจ้าคันนี้ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสาม นะครับลูกค้าสีขาวตัวนี้โฉม FB นั่นเองนะลูกค้าที่คนต่างหาต่างชื่นชอบนะครับลูกค้าสำหรับคนนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นก่อนการบำรุงนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานคาสปาอบโอโซนแต่อย่างใดนะครับลูกค้าเพราะฉะนั้น คันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับสำหรับรายการลดราคาลูกค้าจะได้เห็นตั้งแต่สภาพก่อนเก็บงานก่อนการบำรุงเลยนะครับ แล้วก็เปิดดูทุกจุดว่ารถของเราคัดจริงดีจริงสวยจริงทั้งโครงสร้างเลยนะลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ลูกค้ายังไม่มีราคาอย่างที่แจ้งไปแต่ถ้าใครสนใจจองก่อนได้ก่อนนะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาที่เบอร์ติดต่อด้านล่างก็ได้หรือว่าแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ S I RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Civic สวยงามสีขาวนะไฟหน้าแบบว่าสวยๆเลยไฟโปรเจคเตอร์ตากลมๆนะครับมีไฟฮาโลเจนแบบนี้สวยๆนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าครบมีสเกิร์ตด้านหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะลูกค้าอันนี้คือก่อนบำรุงนะครับ แจ้งก่อนเดี๋ยวเราเก็บงานสวยๆแน่นอน สีสวยสีแท้สีเดิมเสมอกันนะครับเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเราอาจจะมีเก็บพวกสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับให้ลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ก็คือเดิมๆนะเดิมๆเลย นะครับแม็กสี silver นะครับอันนี้ยาง ตัวยางนี่เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะใช้งานได้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวปัดแม็ก คาสปาสวยๆนะครับมาถึงจุดสำคัญนะครับก็คือโครงสร้างนั่นเองลูกค้าการจะดูรถมือสองนะเขาต้องดูที่โครงสร้างเขาไม่ดูที่สีรถนะครับเพราะว่าสีรถเนี่ยทำเมื่อไหร่ก็ได้ฉีดพ่นเมื่อไหร่ก็ได้จริงป่ะแต่ว่าโครงสร้างนะครับสวยยังไงสวยอย่างนั้นแก้ไขไม่ได้นะถึงทุบถึงเคาะมันดูออกนะอ่ะมาดูดีกว่าว่า RegentHome Car คัดรถสวยจริงลูกค้านี่ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ นี่พวกรอยขอบแซนด์วิชต่างๆมีอย่างครบถ้วนลูกค้านะครับดูให้เห็นกันชัดๆแบบแจ่มแจ้งไปเลยนะครับว่า เนี่ย รถของ RegentHome Car คัดรถสวยจริงนะด้านข้างพวกหัวนงหัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับนี่ อ่ะเรียบร้อยคือเวลาเช็คเนี่ยจะมีเราจะมีทีมจัดซื้ออยู่แล้วนะครับที่เขาดูรถเก่งกว่าผมอีกนะครับแม่นยำกว่าผมอีกเป็นคนคอยตรวจเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะลูกค้าสบายใจได้เลยว่ารถทุกคันที่เราซื้อหรือว่านำเข้ามาขายที่ RegentHome Car เป็นรถที่คัดแล้วจริงๆนะครับเปิดให้ดูเลยลูกค้านี่สวยๆนี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงสวยขอบแซนด์วิชชัดเจนนะ
ครับผม
เนี่ยสวยมากนะครับลูกค้าด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะสวยๆเลย เอฟ บี เนี่ยบอกตรงนะพี่คือมันเป็นรถที่ปีเขาปีสิบสามใช่ป่ะแต่ดีไซน์อ่ะผมว่ายังเท่อยู่เลยนะนะครับยังดูเท่อยู่เลยขับตอนนี้คือดูเท่เลยเนี่ยมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับไฟเบรกรุ่นที่สามมีครบเลยสำหรับตัวนี้มี park sensor มาแถมมาให้นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย iVTEC นะลูกค้า Honda Civic ตัว FB นะครับโฉมนี้เท่จริงนะครับโครงสร้างต่างๆนะลูกค้าเรามีตรวจเช็คกับ inspection นะครับแล้วก็ขายดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะลูกค้ามี inspection ให้ลูกค้าดูเลยนะสำหรับคันนี้ย้ำอีกทียังไม่มีราคานะลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับเลยเอาให้ลูกค้าดูก่อนแต่ถ้าใครสนใจนะจะจองก่อนรีบจองได้เลยนะครับเพราะว่ามาคันเดียวนะล็อตนี้นะครับเป็น rare item เลยลูกค้าถ้าใครสนใจช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคันนี้สวยๆเลยนี่ด้านข้างเมื่อกี้เราดูไปสองฝั่งแล้วเราดูอีกฝั่งด้วยนะครับลูกค้าข้างๆของเขาสวยๆเนี่ยสวยจริงนะรอยเม็ดอาร์คสวยชัดเลยนะลูกค้านะครับเนี่ยบอกแล้วว่ารถดีรถสวยมันเป็นอย่างนี้นะครับก็ถ้าใครดูรถไม่เป็นเอาเป็นว่ารายการรถราคาคือหนึ่งช่องทางแล้วกัน RegentHome Car คืออีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับที่คัดคัดรถให้ลูกค้าแล้วกันนะครับแบบสแกนให้ลูกค้าดูก่อนว่าอ่าถ้าลูกค้าดูรถไม่เป็นเนี่ยดูที่ RegentHome Car ได้นะนี่นะสวยๆผมไม่อยากดึงเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันดึงเยอะก็ต้องใส่เยอะนะ ใส่ยากนะครับสวยๆเลยลูกค้าแล้วก็อันคันนี้อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับเจ้าของมาขายเองเลยที่ที่โชว์รูมของเรานะครับเพราะฉะนั้นประวัติต่างๆพวกประวัติเข้าศูนย์อะไรเงี้ยมีครบลูกค้าใครได้คันนี้ไปคือโชคดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับภายในของเขานะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับบอกก่อนลูกค้าอันนี้คือสภาพก่อนการบำรุงนะเรายังไม่ได้เก็บงานหรือว่าเสริมเบาะเสริมอะไรให้แต่อย่างใดนะแต่เราตรวจเช็คให้นะครับว่าอันไหนที่ต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลยนะครับอ่าลองนั่งนิดนึงโอ้โห Civic นะก็ยังคงความโหลดต่ำตั้งแต่ตัว FB มา F อะไรนะ เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ดี เอฟ ซี อะไรอย่างงี้ก็ยังคงคอนเซปต์นะครับความโหลดต่ำของเขานะแต่ก็รู้สึกสปอร์ตรู้สึกเท่เลยนะครับลูกค้าก็สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน เครื่องพันแปด ความเหยียบเนี่ยคือมันแน่นอน เหยียบพุ่งๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ก็ใครแบบสายความเร็ว สายความมันขับมัน คันนี้แนะนำ very good นะครับลูกค้านะออปชันของเขามีค่อนข้างโอเคเลยนะ อย่างที่บอกไปคือเบาะหนังใช่ไหมแล้วเขาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยลูกค้านะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถแบบได้แปดทิศทางเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นไม่พอนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย power multi function นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็มี cruise control ด้วยลูกค้านะครับสำหรับตัว cruise control นี้ก็ล็อกความเร็ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มาตอนนั้นมีนะ สุดๆเลยนะคันนี้นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกอะไรได้ด้วยนะลูกค้านะออปชันถือว่าดีมากนะครับ เนี่ยแล้วก็คอนโซลต่างๆ ลูกค้าดูได้เลยว่าสภาพดีมากๆนะครับ อันนี้รถปี สองพันสิบสาม แต่ว่าสภาพกริบมากๆลูกค้านะครับ เพราะอย่างว่าแหละเป็นรถบ้านนะครับเขาดูแลมาค่อนข้างดีนะครับ มันจะมีส่วนสึกหรอนิดหน่อยก็ตรงพวกเบาะพวกอะไรอย่างงี้ที่มีการใช้งานนะครับ แต่ว่ารถมือสองมันเป็นรถที่มีการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เราเนี่ยเอามาเพื่อเก็บงานดูแลให้ลูกค้าเอาไปใช้ได้นะครับ เหมือนได้ของใหม่เอาตรงๆนะลูกค้า ตรงนี้ก็แอร์เย็นเลยแต่ลูกค้าแอร์เย็นเพลงเพราะหรือเปล่าต้องลองฟัง <laughs> อ่ะ เพลงเพราะคือลำโพงมันตึ๊บมากเลย เบสหนักนะเบสค่อนข้างแน่นเลยนะลูกค้าแต่ปิดก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับ ก็ดูดีเลยนะสำหรับใครที่มีงบประมาณผ่อนไม่ค่อยเยอะนะครับ คันนี้อันนี้ผมเดานะ น่าจะสักประมาณ สี่พัน ห้าพัน แต่สวยจริงคันนี้นะครับนะใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าโชคดีมากนะครับส่วนคันนี้ก็สวยครบมากนะ ตรงนี้ก็คอนโซลต่างๆนะครับ เกียร์ต่างๆนี่คือดีเดี๋ยวลองเปลี่ยนเกียร์ให้ดู นี่ การเปลี่ยนเกียร์ต่อเกียร์ลูกค้าสำหรับรถปีประมาณนี้ที่เราจะกังวลกันก็คือพวกเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับ แต่ลูกค้าดูเลย การเปลี่ยนเกียร์ต่อเกียร์ของเขาครับ นิ่งกริบ นี่ นิ่งกริบเลยลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเกียร์อยู่ในสภาพที่ดี แต่ว่าเราก็มีเอาไปเข้าศูนย์ด้วยนะ เข้าศูนย์ตรวจเช็คสภาพด้วยนะครับ ทั้งเกียร์และเครื่องยนต์แล้วก็มีพวกรับประกันต่างๆให้ด้วย ลูกค้าสบายใจได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ สวยงาม ด้านหน้าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ โอ้โห ข้างหลังเขาก็นั่งสบายเหมือนกันนะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็นั่งค่อนข้างโอเคเลยนะ เบาะหนังสีดำนะครับ นั่งนิ่มนั่งสบายเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังนี่ก็ค่อนข้างมีพอสมควรนะครับ เข่าไม่ชนหัวไม่ชนนะครับ มีราวจับมีอะไรครบถ้วนนะลูกค้ามีที่พักแขนใส่แก้วน้ำได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่ออปชันค่อนข้างครอบคลุมนะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ที่ดี แอร์เย็นเพลงเพราะเสียงดังนะครับ แล้วก็ดีไซน์สุดเท่ แล้วก็ด้านหลังนั่งสบายด้วยนะครับ ในราคาผ่อนประมาณ สี่ห้าพัน ผมว่าคุ้มมาก คันนี้ใครได้ไปนี่คือโชคดีมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปตัวรถกันข้างนอกครับ เอาละครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคายังไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครสนใจจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับ สิบ เดือน สิบ นะครับ ช่วยผ่อน หนึ่ง ปีของแถมฟรี สิบ รายการลูกค้านะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกค้าช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ แอส ไอ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบแบบนี้นะ รายการแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม channel ของ RegentHome Car ด้วยนะครับสำหรับรายการรถราคานะครับ วันนี้ผมโอมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งที่channel ของเราไปด้วยครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ